สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาโปรแกรม Premiere Pro นะครับไม่มีเสียงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเข้าไปที่ Edit นะครับ แล้วก็เลือกมาอันสุดท้ายเลยนะครับ เข้าไปที่ Audio Hardware ครับ มันก็จะขึ้น Output นะครับ เสียงที่ออกไปนะครับจากโปรแกรมนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับมันเป็นของตัวหูฟังนะครับ แต่ผมต้องการให้ออกมาที่ตัวทีวีนะครับ ผมก็จะเลือกไปที่ LG TV ตัวนี้นะครับ เพื่อให้เสียงที่ Output ออกมา ออกไปที่ทีวีนะครับ แล้วก็ติ๊ก Yes ต่อไปแล้วก็โอเคครับ แล้วก็ลองเล่นไฟล์ดูครับ นี่นะครับ เสียงก็จะมาออกที่ตัวทีวีนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้นะครับ ไม่มีเสียงเลยนะครับ นี่นะครับก็คือการแก้ปัญหาง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ